ครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ รางวัลประเภทบุคคลทั่วไป นายสุชาติชัยวิชิต สาขากีฬาและนันทนาการ
ครับสำหรับใครที่ชอบเล่นหมากรุก นะก็วันนี้อาจารย์บอกเลยว่าขนกันมาแบบโอ้โหจัดเต็มมากๆนะครับแล้วก็อยู่ที่บูธของท่านอาจารย์
ค่ะ
ผมตกใจที่เห็นม้าหมากรุกกับตัว ตัวใหญ่มากเหมือนตุ๊กตาล้มลุกนะครับแล้วอาจารย์บอกว่าใครมาเข้ามาที่บูธสอนเล่นหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยากจะเป็นเซียนม้ายงขวาซึ่งเป็นหมากรุกเขาเรียกเป็นกีฬาพื้นบ้านแบบไทยๆนะฮะ
เดี๋ยวทำหน้าที่เสร็จจะรีบไปค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆ เป็นเด็กผู้หญิงที่ใฝ่ฝันอยากจะเล่นหมากรุกให้เก่ง
อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่มีความรู้มากเท่าไหร่
ครับอยากให้บูธนี้สอนได้เลยนะครับม้ายงขวา
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะได้ไปแข่งที่ที่อาเซียนบ้าง ครับ